นะคะเพิ่งสดๆร้อนๆเพิ่งผ่านได้ได้เข้าคอร์สนี้มาเมื่อวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมบอกว่า สุดยอดนี่ยังเป็นคำที่จำกัดความได้น้อยน้อยน้อยไปเลยค่ะเพราะว่าเราได้เจอตัวเองแล้วก็ได้ได้ ค้นพบหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราคงไม่มีตรงนี้หรอกฉันทำไม่ได้ตามนี้หรอก มันก็จะ มันเหมือนมันเหมือนมียักษ์นอนหลับอยู่ในในเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะแต่เราคิดว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันดีแล้วสุดแล้วแต่จริงๆแล้วพอเราเข้าไปคอร์สนี้เราคิดว่าเฮ้ย คงเหมือนเหมือนทั่วๆไป ราคาก็แค่นี้เองก็คงจะไม่ได้อะไรเยอะแยะ ที่ไหนแบบว่า สุดยอดมากๆคือได้ค้นพบตัวเองจริงๆแล้วก็ออกมาได้แบบว่ากล้ากล้าทำอะไรกล้าคิดอะไรได้ได้ได้มากกว่าเดิมเยอะมากอะค่ะและคุ้มมากๆเลยคิดว่า เฮ้ยคอร์สนี้นะเราจะไม่พลาดแล้วเราจะเอาคนที่เรารักที่สุดอะเข้าไปอีกเข้าไปเพราะตอนแรกคิดแล้วว่ามีลูกชายกับลูกสาวเลยเฮ้ยฉันต้องเอาลูกชายฉันมาละไม่ได้ละเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้เริ่มเร็วขึ้นเขาจะได้พัฒนาอะไรได้เร็วขึ้นมากกว่านี้ดีกว่าเราที่มาเจอตอน ตอนตอนวัยรุ่นตอนปลายอะค่ะ <laughs> นะคะเชิญค่ะเชิญทุกคนเลยและคิดว่าใครที่ที่เราคิดถึงคนที่เรารักเอาคนนั้นแหละค่ะเข้าไปด้วยแล้วจะได้อะไรมากมากกว่าตรงนี้ ส้มอาจจะพูดได้ได้นิดเดียวกว่าที่ได้รับมาแต่ถ้าพวกคุณได้ไปสัมผัสเองเอาคนที่รักไปสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่า จะพูดได้มากกว่าส้มเยอะเลยค่ะ